จ่ายอะไรบ้างเนี่ยแต่ละปีที่ยื่นไปเนี่ยครับ
ก็ประกันชีวิตส่วนตัว สามสี่หมื่นครับแล้วก็
ครับ
ดอกไอ้พัดไอ้นี่บ้านนะเงินกู้บ้านมีดอกนิดหน่อย มีดอก
ถ้ามาจากยื่นเองหรือหรือว่าให้ลูกน้องยื่นให้ครับ
จ้างเขาพี่
จ้างใช่ไหมเออนั่นแหละอ่ะอย่างนั้นลูกน้องไม่รู้ว่าทีมงานของท่านประจักษ์จะยื่นเต็มหรือไม่นะเดี๋ยววันนี้ไหนๆผมมาแล้วจะขออนุญาตวางแผน เอ่อเรื่องของการ เอ่อวางแผนทางภาษีให้ให้ดูว่าท่านประจักษ์ใช้สิทธิ์ครบไหมเผื่อจะได้ไปเอาไปเป็นข้อมูลคุยกับลูกน้องว่า check up กับลูกน้องว่าได้ยื่นภาษีครบหรือเปล่า นะครับในการหักค่าใช้จ่ายสิทธิ์ของเรานะครับ นะครับอ่ะอย่างที่หนึ่งเลยเนี่ย ดูแล้วท่านประจักษ์มีเป็นข้าราชการอาวุโสแล้วนะครับ
แก่แล้ว
น่าจะเป็นระดับรองผู้การแล้วนะครับที่
แก่แล้ว
ที่ถูกดำเนินคดีที่ชลบุรีนะครับก็น่าจะรายได้เดือนหนึ่ง น่าจะเกินเกินเกินเจ็ดเจ็ดแปดหมื่นนะครับ
ครับ
ไม่ทราบว่ารายได้ต่อปีปีละสักหนึ่งล้านเนี่ยน้อยไปไหมครับท่านประจักษ์
ก็ถ้ารวมทั้งประกันแล้วก็ตำรวจด้วยมันก็จะเกินครับพี่
เกินใช่ไหมถ้าเกินก็สมมุติว่าสักสักสองล้านนะครับ
ล้านสองล้านสามพี่เอาล้านสามพอ
อ่าประมาณประมาณล้านสามนะ นะครับรายได้รายได้ต่อปีมาล้านสามนะครับ สิทธิ์ของท่านประจักษ์ข้อแรกเลยนะครับผมไม่รู้ว่าลูกน้องที่ยื่นภาษีให้เขาใช้สิทธิ์หรือเปล่าสิทธิ์ข้อที่หนึ่งเลยนะครับก็คือหักค่าใช้จ่ายส่วนตัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของล้านสาม นะครับก็ตกอยู่ที่ประมาณสักหกแสนห้าแต่มันไม่เกินหนึ่งแสนเพราะฉะนั้นท่านประจักษ์ก็ใช้สิทธิ์หักค่าใช้จ่าย ส่วนตัวได้หนึ่งแสน ล้านสามหักไปหนึ่งแสนเหลือเท่าไหร่ครับ
ล้านสองครับพี่
อ่าเหลือล้านสองนะครับทีนี้ สิทธิ์ข้อที่สองที่ที่เราจะลดหย่อนได้ก็คือเขาเรียกว่าหักค่าหักลดหย่อนนะครับหักค่าลดหย่อนได้มันมีทั้งหมด สี่ประเภทก็คือลดหย่อนส่วนตัวได้หกหมื่น คู่สมรสได้หกหมื่นลดหย่อนบุตรได้สามหมื่นคนละสามหมื่นแล้วก็พ่อแม่ได้ คนละสามหมื่น ถ้ามาจากส่วนตัวได้หกหมื่นแน่ๆคู่สมรสมีรายได้ไหมครับ
มีครับอันนี้ไม่ได้ครับ
มีมีนะแยกยื่นหรือยื่นร่วมครับ
แยกยื่นมาเขา
อ๋อแยกยื่นนะครับแยกยื่นก็ก็เราก็เอาส่วนของเขามาเป็นหักค่าใช้จ่ายไม่ได้นะครับแล้วก็ของบุตร ได้ส่วนลดไหมครับ
ไม่มี ไม่มีครับพี่
ไม่มีนะตั้งก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็บิดามารดาครับ
ตอนแรกจำได้ตอนหลังนี่เขาไปดูว่ามีรายได้เกินฝากเขาเลยไม่ให้แล้ว
อ๋อเขาไม่ให้แล้วก็เลยไม่ได้เอามาลดท่านแปลว่าหักค่าลดหย่อนส่วนตัวได้อย่างเดียวครับก็ได้แค่หกหมื่น
อด ได้เลย
จากเมื่อกี้เหลือล้านสองหกหักไปหกหมื่นก็จะเหลือ ล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นนะครับท่านประจักษ์
อ้าว
อ้าวมาดูข้อที่สามที่ติดที่ของท่านคือประจักษ์จะ หักค่าใช้จ่ายในการยื่นภาษีก็คือ เบี้ยประกันชีวิตหักได้หนึ่งแสนท่านประจักษ์ใช้สิทธิ์หรือเปล่าครับปัจจุบันมีเบี้ยประกันชีวิตถึงหนึ่งแสนไหม
ห้าหมื่นประมาณห้าหมื่น
มีห้าหมื่นนะครับแสดงว่า หักค่าใช้จ่ายได้ห้าหมื่นนะครับข้อที่สาม
ครับ
อ่าโอเคนะครับ ก็จากหนึ่งล้าน สองแสนสี่หมื่น นะครับเมื่อกี้ เอ้ยมันหนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น
เหลือล้านเก้าหมื่น
อ่าไม่รู้เราจะจดจดไปแล้วกันผมขี้เกียจจำนะครับทุกคนช่วยกันแล้วกันเนาะอ้าวทีนี้มาข้อสี่ถ้ามาจากมีกบข อาร์ เอส แอล ที เอฟ อะไรไหมครับ
ไม่มีครับพี่
ไม่มีเลยนะ
ครับ
ไม่มีเลยข้อนี้ก็หักค่าใช้จ่ายไม่ได้ครับห้าครับเบี้ยประกันแบบบำนาญครับ
ไม่มีครับ
ท่านประจักษ์สามารถหักได้หนึ่งแสนนะครับแต่ไม่เกินสองแสน มีไหมครับเบี้ยประมาณ
ไม่มี
ไม่ได้ซื้อไว้เลยเหรอ
อย่างครับ
โอ้อย่างนี้ท่านประจักษ์เสียสิทธิ์ไปพอสมควรนะครับข้อที่หกครับดอกเบี้ยเงิน กู้เป็นเงินกู้กู้กู้แบงค์ไหมครับ
ประมาณห้าหมื่นครับเสียประมาณ
อ่าต่อปีนะเสียดอกเบี้ยมาห้าหมื่นอ่าตรงนี้หักได้อีกห้าหมื่นนะครับ
ประมาณห้า ครับ
ข้อที่เจ็ดครับก็คือประกันสุขภาพของบิดามารดาได้คนละหมื่นห้า ท่านประจักษ์ได้ทำประกันสุขภาพให้บิดามารดาไหม
ไม่ ไม่มีครับพี่ไม่มีครับ ไม่มีครับ ได้ยินไหมฮะพี่
ไม่มีนะครับไม่มีอย่างนี้ก็ไม่ได้
คืนหายฮะพี่ พูดไม่ค่อยได้ยินนะพี่ พี่พูดแต่ไม่ได้
ไม่ได้ยินเหรอ
ครับพี่ได้ยินบ้างไม่ยินได้ยินบ้างมันขาดช่วงครับ
เออก็แปลกดีได้ยินนะครับตอนนี้
ได้ยินครับได้ยินนะครับ
อ่าโอเคโอเคบางทีสัญญาณมันไม่ค่อยดี นะครับสุดท้ายถ้าประจักษ์จะหักเงินบริจาคนะครับได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้สุทธิซึ่งเราหักไปแล้วเหลือล้านเมื่อกี้เพราะฉะนั้นเงินบริจาคจึงมีสิทธิ์หักได้อีกหนึ่งแสนมีไหมครับ
มีประมาณ
เคยทำบุญบ้างเปล่าเคยทำบุญบ้างเปล่า
ได้มาแล้วครับแปดแปดหมื่นประมาณเกือบเก้าหมื่นแปดหมื่นกว่าบาทแปดหมื่นเกือบเก้าหมื่น
ได้ เก่งนะหักมาได้แปดหมื่นนะ อ่าก็จะหักจากล้านได้หักไปแปดหมื่นก็จะเหลือเก้าแสนสองหมื่นนะครับเพราะฉะนั้นเก้าแสนสองหมื่นเนี่ยเราก็เอาเข้าสู่ตาราง นะครับก็ทุกคนก็คำนวณเป็นแล้วนะครับก็จะมาจบอยู่ที่ตารางบันไดขั้นที่ห้านะครับ อ่าเอาคำนวณมาให้หน่อยครับ ลองคำนวณครับท่านประจักษ์จะเสียภาษีเท่าไหร่ จะเหลือเก้า เก้าแสนสองหมื่นครับ
เก้าแสนเก้าค่ะ เก้า
เก้าหมื่นเก้า
เก้าหมื่นเก้า เออเสียเยอะจัง
เหลือเก้าหมื่นเก้านะ เอาเจ็ดเอ่อเก้าหมื่นไอ้เก้าแสนเก้าแสนสองตั้ง ลบด้วยเจ็ดแสนห้าครับ
รวมเหลือเก้าเสียเก้าหมื่นเก้าครับ
อ่าเก้าหมื่นเก้าแล้วก็เก้าหมื่นเก้า
เป็นช่วงครับพี่ขาดช่วงนะ เสียงขาดช่วงนะพี่
นี่ครับยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่าเท่าไหร่ครับ อ่าใครตอบเลยรู้รู้อยู่ฝั่งผมหมายถึงอะไรเก้าหมื่นเก้ายี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเท่าไหร่ครับได้เสียภาษีเท่าไหร่
รวมภาษีแล้วเสียทั้งหมดเก้าหมื่นเก้าพันครับ
เก้าหมื่นเก้าพันภาษีทั้งหมดเลยนะ
ใช่ครับเสียส่วนต่างมาสามหมื่น สามหมื่นสี่ครับ
สองหมื่นสี่โอเค
เฉพาะที่เกินมา
ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราคำนวณในช่องตารางนี้สามหมื่นสี่ของท่านประจักษ์เนี่ย ถ้าเราเจตนาที่ที่จะขายเบี้ยประกันทักเก้าหมื่นเก้าเราก็บอกเลยว่า ท่านประจักษ์ ถ้าไอ้ส่วนที่เกินจากตารางนี้มันมันต้องสามหมื่นสี่เนี่ย ส่วนนี้ของท่านประจักษ์เสียยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งท่านประจักษ์มีสิทธิ์ที่จะเซฟเงินสามหมื่นสี่นี้ได้ โดยออมเงินเพิ่ม นะครับ กับ ประกันชีวิตที่ท่านเนี่ยท่านประจักษ์จะขาดอยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้จึงขอนำเสนอเบี้ยประกันที่ เก้าหมื่นสี่พัน เราก็อาจจะเกิดเสนอแบบบำนาญไปเลยทีตัวเดียวก็ได้ครับ เก้าหมื่นสี่พัน เพื่อจะให้เขาลดตัดจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ไม่ให้มีในระบบการเสียภาษีของท่านประจักษ์ นะครับเขาก็จะเสียภาษีแค่ หกหมื่นห้าพัน แล้วตัดไอ้ช่องนี้ทั้งหมดเลยเอาเบี้ยประกันที่เกินมาเนี่ยไปเป็นเบี้ยประกันแบบบำนาญเลยแล้วเสนอประกันแบบบำนาญเลยให้เขาและถามเขาว่าเขาได้ประโยชน์จากบำนาญเป็นเงินกำไรเท่านี้บาทและได้สิทธิ์ ลดหย่อนภาษีอีก อีกสามหมื่นสี่พันเป็นเวลา กี่ปีครับท่านประจักษ์
ตอนนี้ห้าหกอ่ะพี่จะถึงเท่าไหร่ละฮะ <laughs> ผมผมเสียภาษีก็ต้องเสียตลอดไปไม่ใช่เหรอพี่ เอาไม่ได้ยินคืนหายพี่ คืนหายพูดไม่ได้ยินนะพี่ เสียงพี่หายแล้ว
ใครได้ยินคุยต่อหน่อยครับ
ได้ยินแล้วฮะ
คุยต่อหน่อยคุยต่อหน่อยปิดปิดก่อนขายหน่อย
คุยได้ยินแล้วพี่คุยต่อเลยครับพี่
อ่ะก็คือเมื่อกี้เนี้ยเราคำนวณให้ลูกค้าเห็นนะครับว่า เอ่อภาษีที่เขาลดได้เนี่ยต่อปีคือสามหมื่นสี่ถ้าขายสิบห้าทับยี่สิบห้า นะครับก็คือสิบห้าปีเราก็เอาสามหมื่นสี่คูณสิบห้า เป็นเงินเท่าไหร่นี่คือผลประโยชน์ของก้อนหนึ่งแล้วที่ลดหย่อนภาษี กับผลประโยชน์ที่ได้จากแบบประกัน นะครับแบบประกันสิบห้าทับยี่สิบห้า ได้กำไรเท่าไหร่ครับใครจำได้บ้าง นั่นแหละสมมุติว่าได้กำไรสักแสนหนึ่งแล้วกันหรือห้าหมื่นนะเราก็เอาผลประโยชน์ตรงนี้สองตัวนี้มารวมกันถามว่าลูกค้าเสียอะไร เสียอะไรไหมครับท่านประจักษ์
ไม่เสียครับ
เป็นเงินออมกำไรจากเงินออมจากภาษีก็ได้กำไรจากตัวแบบประกันก็ได้สองกำไรรวมกัน นะครับลูกค้าไม่ได้เสียอะไรเลย นะครับวันนี้ก็เลยขอให้ท่านประจักษ์เนี่ย เซ็นชื่อตรงนี้เพื่อลดหย่อนภาษีปิดการขายได้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเรา role play จริงเนี่ยมันก็อาจจะไม่ซับซ้อนมากนะครับเอาตัวเลขที่มันง่ายขึ้น และเดี๋ยวครั้งหน้าถ้าในสถานที่เนี่ยเราก็อาจจะ เอ่อ ง่ายหน่อยนี่มันสัญญาณผมก็ยังงงว่ามันทำไมขาดบ่อยจัง ท่านประจักษ์ได้ยินผมไหม
ได้ยินครับพี่ตอนหลังนี่ได้ยินดีแล้วครับพี่ ได้ยินดีมาก
อ่าโอเค อ่ามีมีท่านอื่นใครจะซักถามได้ไหมครับ นี่คือลักษณะแนวการขายนะครับแนวการขายก็คือคือเราเข้าไปพบลูกค้าเพื่อวางแผนภาษีให้เขานั่นเองและชี้ให้เขาเห็นว่าเขาเสียภาษีอยู่เท่าไหร่ขั้นไหนแล้วเราก็พยายาม เอ่อลดหย่อนให้เขาได้อีกในสิทธิ์ที่เขายังขาดอยู่ก็คือข้อสามกับข้อห้าเราทำได้แค่สองข้อนะ ข้ออื่นเนี่ยเราก็ได้จะเป็นชี้ชี้แนวทางให้เขา ไปหามา ในเรื่องของโมทนาบัตรหรืออะไรเงี้ยเรานี้ชี้แนวทางให้ได้แต่เราทำให้ไม่ได้ เราทำให้ได้แค่สองข้อคือข้อสามกับข้อห้า นะครับข้อสามก็คือเรื่องของแบบประกันเบี้ยประกันทั่วไปข้อห้าก็คือเบี้ยประกันแบบบำนาญ อ่ะนะครับ มีใครซักถามไหมครับมีใครไม่เข้าใจบ้าง คนเก่าน่าจะเข้าใจกันหมดแล้วนะครับ ผมได้พยายามเอาบท คำพูดเดิมมา น่าจะแฮงก์อีกแล้ว อาจจะท่านประจักษ์ต่อเลยท่านท่านประจักษ์
ได้ยิน
ได้ยินค่ะได้ยินค่ะ
ได้ยินครับ
ได้ยินเนอะ
ได้ยิน
<laughs>